เอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบ สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ผมนายเอ๊ะจะพาคุณไปหาคำตอบ น้ำมะพร้าวมหัศจรรย์กินแล้วปึงปัง จริงหรือ จากข่าวที่แชร์กันผ่านโซเชียลมีเดียมากมายนะครับว่า คุณผู้ชายกินน้ำมะพร้าวแล้วปึงปัง จนหลายคนเนี่ยไปหาน้ำมะพร้าวมาทานจนกลายเป็นกระแสมาแรง เรื่องนี้จะเป็นยังไง เราไปสืบกันครับ กระแสน้ำมะพร้าวมาแรงในหมู่คุณผู้ชาย เพราะเชื่อว่ากินแล้วช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศนั้น มีความเป็นไปได้ครับ จากการศึกษาและวิจัยพบว่าน้ำมะพร้าวอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุมากมายเช่น วิตามิน B2 B3 โพแทสเซียม สังกะสี แมงกานีส และมีส่วนช่วยเพิ่มระดับของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายที่มีหน้าที่คงความแข็งแรงและรักษามวลกล้ามเนื้อ รักษาความหนาแน่นของมวลกระดูก ช่วยในการสร้างเม็ดเลือด ช่วยสลายไขมัน สร้างอสุจิ รวมไปถึงทำให้เกิดขนตามร่างกายและใบหน้าครับ และในผู้ชายอายุ 30-40 ปีขึ้นไปนะครับ ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยจะลดลง 1% ทุกปี ฉะนั้นในคนที่ร่างกายปกติ การดื่มน้ำมะพร้าวจึงช่วยให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านั่นเองแหละครับ แม้ว่าน้ำมะพร้าวจะมีคุณค่าทางโภชนาการสูงสำหรับผู้ป่วยหรือกลุ่มคนที่ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานได้แก่ คนที่เป็นโรคไต เพราะกระตุ้นการขับปัสสาวะและทำให้ร่างกายขาดน้ำได้นะครับ คนที่มีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ เพราะรับโพแทสเซียมมากเกินไปครับ และคนที่เป็นเบาหวานหรือควบคุมน้ำตาล เพราะน้ำมะพร้าว1ผลมีน้ำตาล 7-25 กรัมนะครับ แม้ว่าน้ำมะพร้าวจะช่วยเพิ่มปริมาณฮอร์โมนเพศชายได้ แต่สำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านสมรรถภาพทางเพศและฮอร์โมน ควรปรึกษาแพทย์เฉพาะทางเพื่อทำการรักษาอย่างถูกต้องนะครับ ติดตาม เอ๊ะ ยังไงนะ สงสัยต้องสืบก่อนจะเงิบได้ตามช่องทางแฟนเพจ NSMThailand หรือรับฟังได้ทาง YouTube NSMThailand และ SoundCloud Podcast Station The Cube ทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรงครับ เอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบ